ดคกไก่ไหมเนาะสนางอ้อมรากามุ้งเทิงๆออกไ่มาปล่อยชาวบ้านนี่เนาะได้สมีกับพอใจละคอรกระสุรไก่ถ้าไปชนจะเจ็กได้ลูกรอฟังนะรอท้า าพาผสมมองมาเลยสิแม่งให้ยังตัวตน,นึงอีกเนาะยืนอยู่ในนี้ยืนอยู่ในขึ้นเลยอ้าวเอาตัวนี้ออกมาเลยตัวงามสุดใกล้ยังพันส่วนขวบยังพันทอดขวบปีจำนะปีโตเนาะเดี๋ยวปีงาม โอเคเนาะงัวยไตีนี่เนาะถ้ามากກໍລືມກັນ Like ກັນ Share ກັນຕິດຕາມເພິ່ນຊິບໍ່ພາດຄລິບກ